พี่น้องที่รักมื้อนี้ก็สิมาตำแจ่วกับนึ่งผักเนาะ กินกับนึ่งผักกับนึ่งปลาเด้อค่ะตำแจ่วนะคะ มาเรามาทำกันเลยนะคะ กระเทียมย่างเผาเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใส่เครื่องอบด้วยค่ะเด้อ แกะกระเทียมออกค่ะ หอมมากค่ะ แล้วก็แกะหอมต่อนะคะ กระเทียมเราใช้หัวหนึ่งนะคะ จะใส่เยอะก็คือหอมค่ะ กระเทียมมันก็หัวโตด้วยแหละ ก็เลยใช้หัวเดียวพอค่ะ แกะหอมนะคะเพื่อนๆ หอมนี่ต้องอบให้มันนุ่มๆนะคะ มันจะได้หอม ถ้าเราไปอบแบบกึ่งดิบกึ่งสุกก็บ่ค่อยหอมเท่าที่ควรพี่น้อง ต้องอบให้ค่อนข้างนิ่มอะค่ะ บางคนอบยังกระดานกระด่างไม่หอมนะคะ ไม่มีหอม จะเป็นกลิ่นไม่ไม่ธรรมชาติไม่หอมค่ะ ทำง่ายๆตำแจ่วเป็นอาหารที่ไม่เบื่อกินได้ทุกมื้อทุกวันนะคะ บอกเสร็จเรียบร้อยค่ะหอม เราก็มาแกะพริกค่ะลอกหนังมันออก หรือใครจะไม่ลอกก็ได้นะคะ พริกแล้วแต่ บางคนเขาก็ไม่ลอก อันนี้ก็ลอกอยู่ค่ะ มันไหม้เยอะก็ต้องลอก ถ้ามันไม่ไหม้ก็ไม่ต้องลอก ก็ได้นะคะพริก เราก็หั่นค่ะ เวลาตำมันจะได้โขลกง่ายขึ้นค่ะ มะเขือเทศงามมากเพื่อนๆ แล้วก็ย่างแบบ แห้งมากดีมากเลยแห้งๆแบบนี้รู้ไหมคะเพื่อนๆ อร่อยมากมะเขือเทศมันเละนะคะ เราก็จะมาตวงปลาร้าใส่นะคะ ปลาร้าก็จะใส่สามสี่ช้อนพอดีนะคะปลาร้าสี่ช้อนค่ะ ปลาร้าสี่ช้อนนะคะ น้ำปลาสามช้อนค่ะเพื่อนๆ ผงนัวครึ่งช้อนชานะคะ ใส่หอมลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่ทีละอย่างโขลกทีละอย่างนะคะ ไม่งั้นมันจะเละ กระเด้งใส่หน้า อันไหนที่มันโขลกยากเราก็ใส่ก่อนค่ะ ทีนี้ก็มาใส่มะเขือเทศค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เท่ากับน้ำปลาเหลือสองนะคะ น้ำปลาใส่น้ำปลาสองช้อน ใส่ปลาร้าสองช้อนนะคะ อย่างละสองนะคะเพื่อนๆตอนแรกเทมาสาม กลัวมันเค็มเลยใส่น้อยลง ก็พอดีลงตัวน้ำปลาสองปลาร้าสองผงนัวครึ่งช้อนนะคะ ลองทำค่ะง่ายๆไม่ยากอร่อยมากค่ะแซ่บ ทำเองอร่อยเองค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะนึ่งปลานะคะ นึ่งปลาตำแจ่ว ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่บักนาวด้วยค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ยายใส่มะเขือเทศหลายแล้วก็เลยบอกเอาเปรี้ยวเนาะก็เอาพอดีกำลังพอดีพอดี นึ่งกับนึ่งปลาอีกำหรือปลาอีตูบ้านเฮาเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ